ฮือฮาอีกแล้วค่ะ เมื่อทีมจากซาอุดีอาระเบีย อัลอิตติฮัดไม่ลดละความพยายามที่จะกระชากตัวและพร้อมทุบสถิติโลก ล่าตัวบังโมโมฮัมหมัดซาลาห์มาจากอกหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะยอมจ่ายให้ถึงจำนวน 234 ล้านยูโร หรือราว 9,360 ล้านบาทค่ะทำลายสถิติโลกอย่างแน่นอน เพื่อจูงใจให้ลิเวอร์พูลยอมขายซาลาห์มาร่วมทัพ ซึ่งตอนนี้ค่ะซาลาห์ก็มีอายุ 31 ปีแล้ว และอยู่ในช่วงพักรักษาตัวจากการไปรับใช้ทีมชาติมาค่ะ ซึ่งสถิติการทำประตูของเจ้าตัวที่ drop ลงมาตามอายุนิดหน่อย เลยจุด peak สูงสุดมาแล้ว รวมถึงอีก 2 ผสานเดิมที่ย้ายทีมไปหมดแล้ว ที่สำคัญนายใหญ่อย่างเจอร์เกนคล็อปก็ออกมาพูดแล้วว่าจะคุมทีมลิเวอร์พูลแค่จบฤดูกาลนี้ อาจจะทำให้บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลตัดสินใจง่ายขึ้นค่ะ กับการดิวที่มีค่าตัวมหาศาลแบบนี้ และที่สำคัญบังโมจะหมดสัญญากับทีมช่วงกลางปี 2025 ค่ะ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ที่เจ้าตัวบังโม ว่าจะอยากย้ายหรือไม่ เพราะเขาเองเคยออกมาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องที่จะย้ายทีมค่ะ และไม่คิดจะย้ายไปเพื่อให้ได้ค่าเหนื่อยมากขึ้น โดยเมื่อช่วงกันยายนปีที่แล้วค่ะ ทีมอัลอิตติฮัดก็เคยเสนอซื้อมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ถูกทางลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปค่ะ ด้วยค่าตัวถึง 150 ล้านปอนด์หรือราว 6,662 ล้านบาท แต่ก็เปล่าประโยชน์ค่ะ จนถึงตอนนี้ซาลาห์ก็ได้พิสูจน์ด้วยผลงานที่สม่ำเสมอของเจ้าตัวแล้วค่ะว่า เขามีความสุขที่ถิ่นแอนฟิลด์มากแค่ไหน